ล้วนแล้วเป็นผู้มีนี่มิสิติดตัวอยู่ตลอดเวลานี <c oughs> ่สินเรื่องต้นก็คือเป็นนีิสินของบิดามารดาทาให้กำเนิดเกิดกล่าวนี่เป็นนิสินเบื้องต้นติดนีนท,ที่แรกทีเดียว ดามัดานดานมีอุปการะคุณอย่างยิ่งจะไปไหนไปไหนก็เรียกว่าเป็นหนี้ของท่านทุกวิธีกล่าวจะเดินจะเดินจะนั่งจะนอนจะอยู่จะกินโดนแต่เป็นหนี้สินของท่านทั้งนั้นเพราะอะไรเราเพอเนืนตัวทั้งหมดอวัยวะทุกชิ้นส่วน เ่นได้แต่แบ่งออกมาจากท่านจึงได้เชื่อเป็นหนี้ศีขอท่านนตลอดเวลาตาหูจมูกรียงกายในว่าทุกสิ้นทุกส่วนถ้าหากไว้ได้ของท่านแล้ว เขไม่ทราบจะไปมาจากไหน <c oughs> <c oughs> จึงว่าเป็นมีอยู่ทุกขณะทุกเวลาดูใกล้ๆได้ว่ารสอาหารที่เรารับประทานอาเ็จอร่อยก็ของท่านนั้นแหละอร่อยก็ดี เมื่อมีกฎมีการกของท่าน่างนั้นเนี่ยมันเสื่อมเสียคุณภาพมันจึงไม่อร่อยถ้าก็เหมือนกันได้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและชั่วก็รูว้ว่ามาจากของอามาจากท่านหูเรียกฟังอนดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและชั่วก็รูว้ว่าจ ตัวงนท์นีนแต่เป็นเนยเป็นสิ่งเป็นเนยสินของท่านเท่านั้น <c oughs> ส่วนใจอันที่เรามาคลองอันนั้นเนี่ยมาครองอันนั้นอยู่เพาาะว่าทั้งกวงมดเรามาคลองอยู่นะเรียกมาคลองสมบัติของท่านทท้งนั้น จึงเป็นของควรรนละลึกคิดถึงอย่างยิ่งตอนนั้นมาห้าว่เราเติบโตใหญ่เป็นผู้เป็นคนมาคลอดมาได้ก็เติบโตมาด้วยํำดับน,นั้นแก่กล้า สามารถที่จะประกอบอาชีพใดๆก็ร่วนของท่านนะนะจนได้ดีจะมีอันด่นอันกินลเลยจนเป็นสิรธีมาเศรษฐีเป็นท้าวพญามากษาสัตร์ก็ของท่านนั่นแหละเป็นทุนเราคอยธนุถนอบำรุงคือมาโดยลำดับแม่พ่สุดธิ์ในการศึกษาเราเรียนธนุบำรุงมา จเจริญโดลำดำับนั้นกระทุนนองท่านทุนภายนอกอีกซ้ำทุนภายในก็ยังไม่ใช้ยังไม่แล้ยังทุนภายนอกอีกมันทองเขาของสมบัติทั้งหลายที่ให้ช่วยเหลือส่งเสริมให้เราได้ศึกษาเราเรียนจงกระทั่งเป็นผู้เป็นคนมาเติบโตจนป่านนี้ เราประคองอยู่ได้ชีวิตเรามีอยู่มปีประคองชีวิตอยู่ได้ท่านตายไปแล้วยังเป็นหนี่อยู่เป็นหนี่เพราะยืมท่านมา <c oughs> เรียกว่ายืมมา ผู้ยืมก็ไม่ได้แกล้งยืมผู้ใช้ก็ไม่แกล้งใช้แต่หเป็นการยืมโดยอัตโนมัติผู้ใช้นี่ก็ไม่ได้ใช้นี่โด,ยอ,ดยอัตโนมัติ่านบอกว่าก็ขึ้นมาเร้่เรียกว่าใช้นี่เก่า การเลี้ยงลูกเลี้ยงเตา่าพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเตา่าเรียกว่าใช้นี้ใหม่ลูกเตาเติบโตขึ้นมาแล้วเรียกว่าทอดทดแทนบนคนของท่านเรียกว่าใช้นี้เก่าใช้กันอยู่อย่างนี้ตลอดคบตลอดชาติคนเรายังยากที่จะพคนจากนี่ทั้งสิน ในค้นจากนีจ้จากสินสี้เมื่อไดแล้วก็ไม่ได้สําเร็จมาพ้นนีพผ่านการที่จะพ้นจากนีจ้จากสินใดมันยังอีกจะต้องพูดให้ฟังมันเป็นเรื่องหนึง่งมาบวชในพุทธศาสนาก็เป็นหนี้ญาติโยมอีกเป็นแม่ขาแม่จชีเป็นพระเป็นเลงก็เป็นหนี้ญาติโยมอีก ทุกชิ้นทุกส่วนที่เราเอามาใช้มาสายที่เรามาอยู่มาจิตที่เราเพึ่งพาใส่ถ้าหางญาติโยาไม่อุปการก็ทำไม่เลี้ยงดูก็อยู่ไม่ได้จะทำดีทำดีก็ทำไม่ได้การทำดีทำดีำดำดำดได้สช่นนี้ด้ความได้อุปกา,าระของญาติของโยม การอยู่การกินไม่ได้ทำมาหาเรียงชีพเรืยอประการใดยอมสละให้ทำบุญ้ำทานมาเราได้บริโภคอาศัยใชย้สอยก็ยังค่อยมีชีวิตอยู่ได้ วันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งไม่ตายนี่ก็เพราะเห็นญาติโยมวกาลรอาศัยวระกาะญาติโยมให้อาศัยใช้สอยพาพอดเครื่องนุ่งของหง่มก็เช่นเดียวกันที่อยู่ที่นอนอาศัยก็าอยู่เย็นเป็นสุขสบายมีกุตีิวิหาร มีสลาที่พักอาศัยดวนแเจ้าของเขาทั้งนั้นเราไม่ควรที่จะประมาทไม่ควรที่จะทำให้เลอะเทอะเลียวไหของเรานั้นเป็นของเขาเรามาใ,ใช้อาศัยใช้สอยแล้วไปทำให้เลอะเทอะเลียวไหลน,นั่นเรียกว่าประมาท เน,นี่เพิ่มเติมก็อ,อีก <c oughs> สะลุป้วนจะวามแล้วว่าเกิดขึ้นมาเป็นนี่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตายจะทำยังไงได้ราวนี้ผู้ที่เป็นนี่จินเหล่านี้จะพ้นจากนี่จากสิ้นได้ เรามาลึกถึงนี่สินประกาละหากเป็นผู้ไม่ประมาทจะทดแทนนี่สินของเขาหรือของท่านด้วยการทำตนให้ดีไม่ได้ใช้ส่งคืนหนี่สินนั้น,น,นส่งด้วยความดีอย่างดิดามันดาวางดีตอน ดาเราตั้งตนในในคุณงามความดีไม่พุดชั่วอยู่ในสุจริตทำกิตของตนเดียวกิจในพุทธศาสนาทุกประการให้สุบูรณ์บริบูรณ์อันนั่นแหละเป็นการใช้นี้ <c oughs> ถ้าหากไปลึกคิดถึงมีจิน แอยู you, kitchen, ok so, y, like, ่กินเล่นนั่งนอนโดยความประมาทอันนั้นเป็นหนี้ทับถมตลอดกาลเวลาถึงแม้เป็นนี้ญาติโยมเขาปฏิบัติทุประทัเขาปฏิบัติทุประทักเขาหวังคุณงามความดีหวังบุญหวังกุศลเราทำตนทั้งตนให้เป็นที่เรียบร้อย พระพุทธในสุจริตจะถามว่าพระพุทธโุพรศาสนาเชิดชูธนบำลุงพรพุทธศาสนาโดยสุจริตทำคิดในศาสนาได้เรียบร้อยอันนั้นแหละญาิโยมที่เขาทะุถนอมาส่งเสริมก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้นเมื่อเราทำอย่างนั้นก็ได้ชื่อว่าใช่หนีเขาในตัวจึงอย่วคนจากหนีได้ นี่โดยย่อๆการใช้นี่ใช้เลยวิธีอย่างนี้ <c oughs> ถ้าไม่ลึกถึงกินแล้วก็นอนไปไม่คิดถึงคุณงามความดีเนะ่ยคิดถึงพุทธศาสนา <c oughs> ก็ยิ่งเป็นนีทับถมเขาน,นั่นเเรียกเป็นนีของบิามารดานละก็เป็นนีของโลกด้วย น่าเป็นนี่อีกอย่างหนึ่งบุญค,คุณของพุทธศาสนา,ศาเรามาบวชในพุทธศาสนา,าแล้วต้องอาศัยพุทธศาสนา,าเป็นหลักจะอยู่จะกินจะนั่งจะนอนสิ่งใดเมื่อลึกถึงคุณงามความดีที่พระเจ้าสอนธรรมะที่พองค์แนะนำตักเตือนสั่งสอนโน้ตฝ่าต่างๆ เราจะลึกถึงบุญคุณนั้นนั่นเอาเป็นดีพึงย่ากแล้วมาบวชเพยงขาวเป็นชีมีชิน 5, ช้นห้าชิ้นแปดแล้วเป็นพ้าภิกษูสามเณรมีชิน 10, ช้นสิบชิ้นสี่หยีเจ็ดอันนี้รู้ว่าเนอะแต่ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระองค์เหล่านี้แหละเป็นเครื่องเชิดชูของเป็นเครื่องเชิดชูศาสนาถ้าหากว่า ไม่มีเหล่านี้แล้วเราจะเอาอะไรมาปฏิบัติงานโยมคนยินดีพอใจเลื่อมใสผู้ปฏิบัติรูปธารก็พอใจเลื่อมใสในสิ่งเหล่านี้เราทำสิ่งนี้ให้ดีเด่นขึ้นมาก็้ชื่อว่าเชิดชูผุ้ธสังศาสนาไว้ก็ถูกต้องตามความปททระสงค์ของเขา การระลึกถึงคุณมีคุณบิดาบันดาเป็นตนถ้าหากว่าจิตของเราไม่ตั้งมั่นแน่วแนว่ไม่พิจารณาลงเฉพาะก็จะไม่เห็นคุณพิจารณาลงเฉพาะแน่วแน่จริงจังจนจิตเป็นหนึ่งเรียกเอกตาจิตนั่นแหละคุณทั้งหลายเหลือที่คณน,นานับเราพิจารณาเท่าใดยิ่งแนวยิ่ง เห็นชัดขึ้นมาแล้วก็สด,ดสังเวชในตัวของตนที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่กระทาความดีของงามให้สมกับที่ตนบวชมาในศาสนารักษาพุทธศาสนาจะเห็นความไม่ดีไม่งามของตน <c oughs> ที่ตนบวชมาจะสด,ดสังเวชเกิดความมานะเกิด ตีเ,เกิดความมานะตั้งใจปฏิบัติศาสนาให้เจริญงิ่งขึ้นไปนั่นได้เก่าวแก่นี่ใ้ตัว <c oughs> ถ้าหากทำความบริสุทธิ์หมดจดจิตใจแน่แน่เต็มที่อย่างนั้นการมีศีลนี่นนตาเขาจะไม่ปรากฏทำความดีแล้วไม่ปรากฏมีศีลอน,น,นั้นผลนเี่จะมีสิน ถ้าเราทำความชั่วหรือเราขี้เกียจมากง่ายเห็นแก่นับแก่นอนดีจิตนน้นั้นทับถมอยู่ในตัวถ้าไม่พิจานณาเห็นคุณงามความดีของตนเราจะนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆนั่นแหละได้ชื่อว่าาสมนี่ขึ้นมากมูลขึ้นทุกที ไม่ใส่ปัญญาพิจารณาอย่างนี้แหละที่จะพ้นนี้ได้ด้วยการอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้วได้เป็นนี่เป็นศินของโลกและเป็นนี่เป็นสินของวิดามันดาเป็นหนี่สินของพุทธศาสนาจงพยายามปลดเปลื้องแกนี้สินอันนี้ให้หมดสิ้นไปด้วยการทำสมาธิภาวนา การระลึกถึงพระคุณคืณุณีศีลต,ต่างๆเรานาะที่อธิบายมาให้ฟังนั่นแหละระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ทำประสงค์ก็ดีระลึกถึงคุณพิดามันได้ก็ดีระลึกถึงมนี้ศีลที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดก็ดีจะส่วนใจวนหนึ่งก็ได้ ให้เอาเฉพาะอ,อันเดียวจิตใจให้แน่วแน่ลงเต็มที่ลงเป็นเอกกตาลมเอกกตาจิตก็จะเห็นความที่เป็นผู้มีคุณต่างๆสิ่งทั้งหลายนั้นก็จะเป็นของมีคุณต่างๆเมื่อเห็นว่าของมีคุณนะจิตนั้น,นก็ลงหมดความกันเลย ความเดือดร้อนจะไม่มีขันธ์าหากคิดส่งออกายนอกเป็นของมีคุณอุปการะแก่ตนทุกสิ่งทุกส่วนอะไรอะไรก่อนเดือดร้อนหมดเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนหมดอันนั้นผิดไม่ถูกคนทางบางคนบางองค์บวชเป็นพระเป็นรงมาแล้วใตพิจรารณาถึงมีสิน อะไรท้งมดก็กินของเขาอะไรนะนุ่นงใช้สอยของเขาต้นนั่นมีอะไรไม่เดือดร้อนเป็นทุกข์อยไม่ได้ยิ่งไปซึก้ก็ไปก็จะเป็นหนี้สินมากเขาก็เก่าไม่ถูกคนทางนทางที่เป็นหนี้สินอย่างที่อธิบายมาแล้วจิตแน่วแน่ลงเต็มที่ไม่ได้ส่งออกนอก จิตตั้งมันเป็นเอกกตาแนวแน่ในสิ่งเดียวคืออารมณ์เดียวเป็นดีขึ้นอารมณ์เดียวเป็นเครื่องพิจารณาอย่างคุณบิดามันดาที่มีอภาระและคุณพิจารณาต้องยินเท่าไหร่ยิ่งซึ่งนั้นไม่ได้ส่งภายนอกดนั้นแน่จิตมันเป็นเอกกตาลงจิตมันแน่วแน่เต็มที่แล้ววางมันวางเองมันวางมันถอนเอง เป็นอนว่าใช้มีในตัวอย่างนี้ยังค่อยถูกเพราะฉะนั้นให้พิจรารณาเฉพาะอันเดียวไม่ต้องเอามากที่มาก,กว่าไปหลายอย่างนั้นะเป,นเปนน็นเป็นสน่วนๆเป็นอันๆไปหรอกแต่เวลาพิจารณาจริงๆจริงจริงจะเอาอะไรก็เอาถนัดในใจของตนแล้วก็พิจรารณาเฉพาะในเรื่องนั้น จะเห็นธาชนัดชัดในใจของตนเอาจเจตนาก่อนนั่งภาวนาเพิ <c oughs> งง่งทำความสงบแล้วกำหนดเอาพุดโทพุดโทหรือกำหนดเอาลมหายใจเข้าออกเป็นาอารมณ์ก็ได้ควบคู่กันไปทั้งสองก็ได้ พะติกรรมเป็นเครื่องรวมจิตให้อยู่ในจุดเดียวเมื่อกำลังปริกรรมอยู่นั้นต้องทำจิตให้กล้า,าหาญเด็ดเดียวจริงๆในสักแต่ว่าพุทโธท,ที่เฉยจะไม่เป็นการภาวนาจิตจะสงสายไปมา เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ขี้เกียจเบื่อหน่ายในคำตำขานมันจะกลายเป็นหาวันไตชิดเมื่อตั้งจิตดุดเดี่ยวกราหารลงไปแล้วคือหมายความว่า ตั้งต่อพุทธโธจริงๆอารมณ์ทั้งหลายก็จะนม่งมารบกวแนและจิตก็จะแน่วแน่เป็นอารมณ์เดียวคืมีพุทธโธเป็นจุดอันหนึง่งนั่นเลยจึงจะถึงจุดเรื่องต้นของการภาวนาสมาธิ ให้ตั้งสติตนตอย่างนั้นไปให้มั่นคงอย่าจิตอยากเห็นโน่นเห็น,นี้หรืออยากให้เห็นเทวดาอินผมหรือเห็นอะไรต่างๆก,ก็ตามเถอะเรื่อสมาธินั้นจะเสื่อม ลามันจะเป็นสมาธิเต็มที่มันเป็นเองของมันตั้งหกักใครจะแต่งเอาไม่ได้การแต่งเอาไม่เป็นสมาธิสมาธินี้ถ้าแต่งเอาเอาได้คนท oh. ั้งโลกก็จะเป็นเหมือนกันหมดเป็นสมาธิเหมือนกันหมด ็นของอธธัตจันย์อะไรของเกิดเองเป็นเองนี้เป็นของหายากเป็นต้นขอให้ตั้งใจรัรกษาสติอย่างเดียวระดับเป็นสมาธิคือมันตัวเองเป็นเอกาตาจิตเอกตตาลมมันหักเป็นเอง มันเป็นเองมันต้องละสิ่งนะังปวงมดไม่มีเหลือใน,น,นที่นั้นมันเหลือแต่จิตอันเดียวมันยังคนลงป็นอันเดียวนี่แหละว,วิธีหัดสมาธิจงตั้งใจกันทำกันนั่งภาวนากัาถึะคือการทำความสงบ แตเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยสงบสักทีทำความสงบให้อยู่ในอารมณ์เดียวธรรมะท่านแสดงไว้กว้างขวางถึงเรื่องศีลสมาธิปัญญาหลายอย่างถ้าหากเราจักตัวใจให้อยู่ในอารมณ์เดียวแล้วอารมณ คือยึดสิ่งที่เราไปยึดไว้แล้วว่าเรียกว่าอารมณ์ันเดียวเช่นทีราวติตเราเลือกถึงศีนของตนอยู่ในโดยเฉพาะไม่ส่งไปในที่อื่นแ่ยทั้งเป็นครรปริกรรมไปนในตัวทำให้จิตสงบอยู่ในที่เดียว นนันถูกต้องนักปฏิบัติกรรมฐานแต่ไปหลงกรรมฐานเสียนี่อารมณ์ของกรรมฐานท่านแสดงไว้ร้ายมากมายหลายอย่างทั้งสี่สิบอารมณ์เช่นกรสินสิบอันอันทุพขาศิตอันุสติจะตีสิ นับปัญญาสี่อาหารปฏิกูลหนึ่งธาตุวัฏฐานหนึ่งรู้ไปชานหนึ่งนอกจากนี้เกจิอาจารย์ยังบรนประดิษฐ์ชิดเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานอีกมากมายนักกรรมฐานทั้งหลายไม่รู้จะไปจับเอาอะไรเป็นหัก <c oughs> อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาลยจัดไม่ติดสักอันจึงเรียกว่าหลงเช่นหลงเช่นคนหลงป่ามองดูที่ไหนก็เหมือนทางนั้นก็ใช่ทางนั้น,น,นในคนที่สุดก็เลยคว้าเหวมดถ้าหากเราโอาเดียว เช่นเชีรานสติหร่อถึงสินจเจ้าข้อเดียวเถอะก็เอาหรือจะเอาห้าข้อก็เอาให้ตั้งมันอยู่ในที่เดียวมันก็รวมจิตลงไปเป็นสมาธิได้จิตของเรารวมเป็นหนึ่งได้แล้วคราวนี้สิ้นไม่มากสิ้นตัวเดียว กรรมฐานก็ไม่ใช่อื่นไกลคือจิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นเองที่ท่านเรียกกรรมฐานสี่สิบคือได้สี่ิบอุบายนั้นมารวมลงเป็นอันเดียวนั้นหมดอันเดียวหมดไม่ต้องไปหาอื่นไกลที่ทรงไปหานน่นหาหน,นี่นั่นนั่นแหละ มันไม่หยุดไม่ถูกสิ่งที่ถูกมันต้องรวมลงมาที่จิตแห่งเดียวทั้งหมดเองทั้งหมดเลยความประสงค์ต้องการให้จิตรวมเป็นอันเดียวเมื่อรวมลงเป็นอันเดียวแล้วนั่นแหละศีลจึงจะรักษาตัวของเราสมาธิรักษาตัวของเรา ไม่ต้องไปรักษาศีลและสมาธิยืนเดินนั่งนอนคุมตัวของเราอยู่ตลอดเวลาเราต้องไปรักษามันที่ว่ารักษารักษานั้นคือสมุติปัญญิเจตนานั่นเองเจตนาวิรัติงดเว้นแล้วก็จะรวมลงมาคุ้มครองเราอยู่ในตัว ศีนก็รักษาง่ายสมาธิก็รักษาง่าย,าายเหตุนั้นทำสมาธิให้จิตมั่นแน่แน่เป็นอันหนึ่งอันเดียวเช่นก่อนอย่าทำอย่างในจิตของเราจะลงเป็นอันหนึ่งคือให้มาพิจรารณา เดียวอย่าส่งสายไปในที่ต่างๆส่งมันเป็นเรื่องของเก่านั่นแหละเทศนาเรื่องของเก่ามันจะมีม่ชิ้นดีสุดคิดนึกวันข้าก่อนเรื่องของเก่านั่นเองเเรื่องของเก่านั่นแหละจะเปลี่ยนหน้ามาใหม่ต้นเข้ามัน จริงๆก็ของเก่านั่นเองโดยสรุปรวมลงแล้วว่าคนเราเกิดมาในกามมโลกนี้อยู่ในกามาคุณห้าทั้งนั้นโูกเทียงกินรสโหดโภทพะธรรมโลกมันก็อยู่ในขั้นทั้ง มันก็อยู่ในนั่นทั้งหมดจะไปหาที่ไหนอีกรูปประลูกรูประโลก,ลก,โลกมันก็อยู่ในที่นั่นแต่นั่นอย่าไปพูดถึงเลยพูดเรื่องมนุษย์ของเรานี่เสียก่อนมน,นวนไหวไปมาอยู่ในไม่มีที่สิ้นที่สุดทั้นหาประมวลเรื่องทั้งหลายแล้ว ประมวลกันเข้ามาแล้วก็จะอุทานอ้อนี่มันเรื่องเก่าหรอก็จะหยุดละสิของเก่ามันหมดเรื่องหมดหลาวการระล,ลึกถึงสินน่งนี้ก็ของเก่าเหมือนกันแต่ว่าผู้ทำนั้นมันรู้เห็นเป็น ของจริงขึ้นมาทั้งสมาธิ